นี่ครับ รดแล้ว นี่ก็รดแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มออกแล้วครับ นี่ครับ ต้นไม้นี่มันยังไอ้นั่นนะครับ มันยังแดดร้อนอยู่ครับ ผมยังไม่เอาออกปลูกนะครับ ให้ฝนลงก่อนครับ ให้แม่แบมรดก่อน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำโรงเรือนต้นไม้ก่อนครับนี่ ด้านหน้า นี่ครับ อันนี้ก็ออกแล้ว ต้นสูงเท่านี้แล้วนะครับเนี่ย อันนี้เพราะว่าผมยังทำนิดหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเร่งทีเดียวนะครับ แต่ว่าต้องการไอ้ ต้นที่แรกนี้ให้โตก่อน ให้ออกดอกก่อนนะครับ ออกดอกก่อนจะได้เห็นว่า ต้นนี้คือดอกแบบนี้แบบนี้นะครับ นี่ผมจะเขียนไว้นะครับ อันนี้เบอร์5อันนี้เบอร์1นะครับ แต่ว่า มันจะมีชื่อของมันอยู่นะครับ นี่ วันนี้ ผมได้พาแม่แบมมาทำโรงเรือนข้างหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วครับ นี่ พามาดูชวนชมก่อนครับ ชวนชมนี่ ผมเอาดินลูกรังนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ชอบน้ำนะครับ มันชอบน้ำนะครับ ไม่ชอบแห้งเกินไปนี่ฮะ ก็คือตอนนั้นผม2 วัน 3 วันรดน้ำทีหนึ่งใบมันจะนี่นะครับ ใบมันจะเหี่ยว แต่ทีนี้ผมรดน้ำแล้วมันชื้นขึ้นมาแล้วครับ มัน มีชีวิตชีวาขึ้นมา มันต้องการน้ำแต่ว่าต้องการดินที่แห้งเร็ว นี่ครับ ผมก็ได้ พอดีได้เลยครับเนี่ย แล้วก็ต้องการแสงแดดที่โล่งนะฮะเนี่ย ที่โล่ง คือต้องการน้ำอยู่ แต่ว่าต้องการที่โล่งแล้วก็แสงแดดมากๆนะครับ กำลังขึ้นแล้วครับ เขียวแล้วครับ ติดแล้ว ครับ นี่ เดี๋ยวจะ พาไปด้านหน้าไปดูโรงเรือนก่อนครับ มาทำโรงเรือนก่อนครับนี่ เมื่อเช้าทำคนเดียวครับ ทำคนเดียวยกคนเดียว ได้แล้ว พอดีมีไม้เหลืออยู่ครับ ไม้พอเหลืออยู่ ผมก็เลยเอามาทำตัวนี้ได้ เดี๋ยววันนี้จะทำต่อแล้วครับ แล้วค่อยไปตัดไม้ไผ่มาเสริม ครับ ทำวันละนิดครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเลี้ยงวัวแล้วครับตอนเย็นครับ
พอแล้วเหรอ
ตอนเย็นถึงจะมาทำต่อครับ ทำไปวันละนิดแล้วก็มาลดต้นไม้แล้วก็ไปยัดถุงด้วยนะครับ ถุงก็หมดแล้ววันนี้ว่าจะลงไปซื้ออยู่ครับ ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ